เพื่อนๆในเน็ตเองไม่ได้อยู่กับเกม Roblox นะครับ ผมก็มาเล่น map ปีนบันไดของจริงเนาะ ก็อันนี้ก็จะแบบคุณก็จะเห็นผมหัวร้อนบ่อย เฮ้ย มามาถึงผมก็กดเดินไม่ได้เลย โดเฮลโลเฮลโลโบ อ๋อลืมไปว่ากดไม่กระโดดไม่ได้ โอเคเนาะอันนี้ก็ชิปล็อกอันนี้ ผมเคยผ่านแล้ว แต่ว่า อันนี้มั้งอันเดิม อันนี้มั้ง ไม่น่าใช่ฉัน คือผมงงคือผม save ไปแล้วไง คือผม save save จุดที่ผมขึ้นไปแล้วไงตอนนั้นอะ แล้วมันก็เข้าเกมมาแล้ว คนขอคนที่บอกว่าของจริงก็คือ The Cat แปดเจ็ดศูนย์สี่ นะครับ โอ้ยไม่ใช่เกมนี้ เดี๋ยวบูมยังยังเลย อันนี้แหละ อันนี้ครับที่ผมขึ้นมาได้อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ แต่แต่ไปยังไงต่อผมไม่รู้ไง ต้องไปทางไหนอะตอนนั้นเพื่อผมใช้บั๊กขึ้นมาไง ไปทางนี้ก็แหละ ผมผมไม่ได้นี่นะครับแต่ว่า คือผมขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วแล้วมันไปตรงไหนล่ะ ผมหาไม่เจอเหรอผมตาถั่วเนี่ย มีคนบอกว่าอ๋อ ตาถั่วแคป <laughs> ไหนเนี่ย โอ้ไอบนเขานั่นเหรอเขาเอเวอเรสต์หนึ่งพันล้านเมตร นี่ไงผมเจอทางละ What the มันอาจจะดูเป็นหมอกหมอกเนาะ เพราะเกมนี้มันเป็นหมอก ไม่น่าลงมาเลย พอบันไดร่วงเราก็ต้องร่วงตามนะครับเกมนี้หลักสูตรก็คือแบบนี้แค่เหมือนเกมนั้นเลยเหมือนเกมเกมเกมแบบเป๊ะๆเลย ไม่ แต่เกมเนี้ยอาจจะไม่เห็นผมแบบก้าวหน้านะ อาจจะเห็นแบบผมตกลงไปเรื่อยๆแบบก้าวหลัง อะไรอะไรเกมมันเป็นอะไรกับผมมันมาถึงก็เริ่มเลย ปีนบันไดปุ๊บบันไดร่วงปั๊บ โอ้ยยะ อาตเวนาห้าวหยุด ยุสยุสคราส ยุส ยุส กอบเก็บ อืมยากอ่ะ โหเพลงจะติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เดี๋ยวปิดเพื่อความปลอดภัย มันเป็นเปียโนแล้วผมรู้สึกใจไม่ค่อยดี เพื่อนผมใช้บั๊กขึ้นมานะครับอย่างที่บอกเนาะ มันใช่ปะเนี่ย น่าจะใช่แหละเพราะรอบๆมันมันเป็นเขา คือมันเป็นหมอกครับคือคุณเข้าใจไหมคือมันเป็นหมอกอะ What the hell bro ขึ้นมาตรงนี้แล้วไปแบบนี้ดีกว่า โอ้ยเวแล้ว คราวนี้ผมไม่รู้ว่ามันเริ่มตรงไหนแล้วไง โอ้ยไป ทำทำก่อนทำก่อน เฮ้ยเขาไปได้อะครับเขาตึงเกินนี่เนี่ย ถ้าเกิดเขาทำบันไดผมร่วงนี่ผมร้อนเลยนะ ผม น่าจะตรงนี้ครับ คือผมต้องไปกับเขาครับไอ้ตรงจุดพวกเนี้ยไม่ไม่ไหวจริง ไหวชิวอ่ะไหวชิว เฮ้ยเนี่ยบันไดผมเนี่ย เนี่ยบันไดผม ไหวชิวเลยพวกเนี้ย มันเป็นทางหลอกครับ อ๋อลงมาทางนี้ โหมันเริ่มลงไปเรื่อยๆได้ผมรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเลยใจคอไม่ค่อยดี เอ่อ I'm sorry don't need me ผมทำเพื่อนเขาตกเอาเวน อ๋อได้ ปึ๊บแบบนี้โอ้โหดูดิมันร่วงลงไปอ่ะ ถ้าเกิดมันตกแมตช์เราจะได้บันไดคืน แย่ เอ็มไอจุดเมื่อกี้นี่ผมผ่านไม่ได้นะถ้าเกิดเพื่อนไม่ตาย พึ่งพาด้วยความด้วยความตายของคนอื่นตึงไหม บรรเลงเพลงบรรเลงเพลง เวละ ไม่บันได I'm sorry ผมตกลงมาครับท่านผู้ชมผมตาย เล่นใหม่ครับ ไม่ต้องคิดมากครับเกมเนี้ยคือถ้าเกิดตกลงไปตายไม่มี save ไม่มี save ระหว่างทางเล่นใหม่ โอ้ยร้อนนะจ๊ะฉันร้อนนะจ๊ะ ตอนนี้ fire เต็มหัวเลย กด subscribe to pay to seven hundred sub กดติดตามหนึ่งเจ็ดเลย sub ถ้าเกิดคุณกดติดตามผมจะไลฟ์สดแล้วคุณก็ต้อง donate ให้ผม คนละศูนย์บาทนะครับ แต่ว่าเกิดใครที่บ้านรวยก็ donate ซะ หาเงินหาเงินไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับ ตอนนี้กลางมาก แต่ดีที่ตอนนี้มันยังมีเคสอะ Flower เยจ้า คือเกมเนี้ย มากน่าจะเขาบอกว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แบบเล่นแล้วไม่ เล่นแล้วหัวร้อน หนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่หัวร้อน แล้วก็หนึ่งในนั้นก็เป็นผมเหมือนกัน ผมเจอเขาแล้วครับ ผมเจอเขาแล้ว ไอคนที่ผมทำเขาตกตกตายไป ดูช็อตด้วยนะครับ โอ้ย Oh my god ราชาช่วยยากดนั่งยังไง กดนั่งไม่ได้แล้วครับเกมนี้ แก้บั๊กไปแล้ว ใครที่ผมใครที่คุณจะให้ผมเล่น map อะไร ไม่เอา map map ที่มันแบบค้างๆแหลกๆนะครับ ไม่เอาแบบ map ผีด้วยแบบ The Mimic อะไรแบบนั้นไม่เอานะ คือเล่นได้ไม่มีปัญหาหรอก แต่ คือถ้าเกิดผีมันมาไล่ฆ่าอะไรแบบนี้ผมจะไม่ค่อยกลัวนะ แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็น jump scare เท่านั้นแหละ ผมผมจะปี๊ดแตกทันที ผมที่เล่นกับเพื่อนน่ะ เพื่อนที่เป็นผู้หญิง ว้าแล้วผม แล้วก็ผู้ชายอีกสองคน เขารู้ผมรู้สึกว่าเขาเล่นเขาเล่นชิลเกินไป แบบไม่มีการกลัวเลย คือจริงๆมันก็แค่เกมนะครับ แต่บางทีมันก็ The Mimic กับเป็นเป็นแบบ map ที่น่ากลัวมาก คือผมไม่กลัวผีนะ กลัวไอตอนที่มัน กลัวตอนที่ผมโดนฆ่าแล้วก็โดน jump scare นี่แหละ แต่แต่แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ แต่ไม่โซโล่ โอเคเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็ติดตามช่องดีเพจครับ ใครจะเล่นก็เล่นไอ้ map เนี้ยนอกจากมีคนขอผมจะเล่น ผมจะไม่เล่นมันอีก bye bye ดู short วิดีโอ subscribe ดูเพจดู seven hundred sub กดติดตามหนึ่งเจ็ดเลย sub ดูซะเกมนี้ พิมพ์ว่า สองร้อย เอ็ม ก็ได้แล้วครับ มันก็จะเจอเนาะ โอเค อาจจะได้ยินเสียงนะมันเป็นแอร์แอร์ครับ แอร์พ่อผมเพิ่งซื้อใหม่ นี่ครับสามร้อยเก้าต่อไปดีนะไม่ก้าวไกล ใครเลือกก้าวไกลเม้นบอกด้วย ผมผมจะ love ทุกคนถ้าเกิดคุณเลือกก้าวไกล ผมจะ love คุณ เก้านาทีว่าต่อปัก มามาเรามากลับมาเล่นต่อ โอเคเราจะมาเล่นอีกฉบับหนึ่ง แบบถ้าเกิดผมล่วงปุ๊บผมออกเลย ฉบับ กินน้ำแป๊บ อืมโหลดเข้าเกมนานจัง อ๋อกดคลิกบล็อกระหว่างผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะ ถ้าเกิดผมล่วงผมผมจะออกเกมแล้วก็จะจบคลิป เกมนี้ดีหน่อยนะน่าจะไม่ค่อยแหลกนะแต่ว่าถ้าเกิดแหลก เสียงไม่มีหรอกเสียงถุงขยะ โอ้ยมันโหลดเต็มแล้วนะ อ๋อนี่ไง easy โอ้ย easy กว่าไอ้บันไดเมื่อกี้อีก โอ้มีคนพันสองพระเจ้าจอร์จมันยอดมากๆแต่คลิปนี้อาจจะยาวก็ได้นะ มันดูง่ายอยู่นะเกมนะ มันดูแบบ easy แต่ว่ายากกว่าก็คือต้องทำแบบนี้ ปึ๊บต้องทำแบบเนี้ยแล้วก็ปีนขึ้นไป แต่บันไดมันวางแล้วมันในนี่ได้เลยปึ๊บ แต่มันก็ไม่ค่อยลำบากนะครับเกมนี้มันแบบ easy peasy มันอีมันง่ายไปไหม โอ้ตอนนี้เราถึงสิบเก้าแล้วครับ ปุ๊บ โอ้ น่าจะยาวอยู่นะ มันมันเข้าถ้ำคือมันเข้าถ้ำครับท่านผู้ชม เซกเซกเซกุลาลา เซกเซกเซกุลาลาเอเอวากาวากา ขึ้นไม่ได้นี่ นึกว่าแมปนี้เป็นของจริง โอ้ย ฮ่าฮ่าไม้กระดานหลุดไปอยู่ข้างใน อ๋อคอควายย่อไป E นี่คืออะไรอ่ะอ๋อ E ท่าเต้น เกมนี้เล่นได้แบบยาวๆเนาะไม่ต้องซีเรียสมากไอเกมนะ เออมันกลับมาที่เดิมมันเนี่ย อ๋อเกิดผมล่วงมันจะกลับมาที่เดิม ว้าวแล้วผมก็เพิ่ง ผมงงอ่ะทางตอนเนี้ย ปึ๊บแบบนี้ เซ็กเซ็กเซ็กอูลาลาตู ปุณนันเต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 โอปะกัมน้ำตายอานิมีนาซีนิมีอารุนาเนซีนีอัตตนิเมวตุกากุไซมานิมานิปุณนันเตปุณนันเตปุณนันเต ยาวๆครับ โย่อันนี้เริ่มยากแล้วตายปะเนี่ย ปูนานันเต คือผมไม่มีการตัดออกเลยนะคือคือถ้าเกิดเล่นถ้าเกิดเล่นยาวแค่ไหนก็ตามนั้นเลย คลิปก็ยาวๆแบบนั้น สเต็กสเต็กสเต็กกูลาลาสเต็กสเต็กโป๊ะ เอ้ยทำไมบล็อกมันเป็นแบบนี้ ไป หกสิบแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ห้าไอ้นี่ห้าร้อยทำไมมันลดลงอ่ะ ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากจะสอง step ทำไม โอ้อันนี้ยากแฮะ อันเนี้ยผมมาเล่นนอกรอบอาจจะเล่นนอกรอบแต่ว่าไอ้ดะแต่ว่าไอ้เกมจริงอ่ะไม่เล่นนอกรอบ <gasps> ไม่ โอเคโหลดโหลดแล้วมันกลับคืนดี โอ้ยโหลดรอบสองว่า ฟบ อ่ะโอเคเก็ตละ ฟึบ เฮ้ยผิดทางอ๋อ แมน เออ จะเอามากลับคืนอะไรล่ะคืนได้แล้ว ถึงมันจะ checkpoint ให้ผมก็ตามผมก็จะออกอยู่ดีถ้าเกิดผมร่วง เฮ้ยอุ้ยเกือบ ปุ๊บ อัตตุยนานาอิมิกิอัต อัตตานีเวโดดู โว้ไม่เห็น กากุซานีเนปุณนาเดปุณนาเด ต้องคุณถ้าเกิดคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ผม พูดเล่น ถ้าเกิดถ้าเกิดคุณอยากเล่นคุณต้องเล่นทั้งสองเกมแล้วก็ดูความแตกต่างซะหรือถ้าเกิดคุณไม่อยากเล่นแล้วดูผมแทนก็ผมก็ไม่ว่าอะไร สำคัญตัวเพทูเซเว่นซับกดจำหนึ่งเจ็ดแล้วซับ โอ้ยมันเข้ายากไปแล้วเนี่ย มันลงแล้วมันก็ขึ้นเรื่อยๆมันเหมือนไม่เพิ่มแล้วมันก็ไม่ลดอ่ะ ปูนานาเดปูนานาเด เอ้า อ๋อ มันเป็นกล่องเอาไว้ reset เฉยๆครับ โห แล้วก็ต้องทำสองรอบ บ้าไปแล้ว ใคร speedrun เกมนั้นโดยที่ไม่ โดยที่ไม่โกงได้ คุณ ผมจะ ผมจะยกย่องคุณแล้วคุณจะกลายเป็นพระเจ้า เฮ้ย ล่วงแล้วก็ต้องแบบนี้แหละครับ ใช่ เพราะมันมีอย่างอื่นมารองรับไง หนึ่งร้อยแล้วเยะ หนึ่งร้อยแล้วเป้ หนึ่งร้อยแล้ว อืม แป๊บแป๊บแป๊บจะทำอะไรดู หน้านี้มีอะไรเปล่า เอ้า เฮ้ย เอา เอา โอ้ เริ่มใหม่ทั้งหมด วะ โอเค เพราะว่าในวันนี้ไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องที่เพจด้วยครับ โอเค บ๊ายบาย อืม โอ้ ร้านนี้มีอันนี้ โอเค บ๊ายบาย subscribe ถึงเจ็ดร้อย sub กดติดตามถึงเจ็ดร้อย sub แอร์อาจจะดังไปหน่อย ช่างเหอะ บ๊ายบาย.